เรื่องความสวยงามไม่เข้าใครออกใครนะครับปัจจุบันการทำศัลยกรรมก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาไปซะแล้วโดยเฉพาะการทำตาสองชั้นเพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับดวงตาดูสดใสและอ่อนเยาว์
คือคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเดินเข้ามาหาเราแล้วก็บอกว่าเขาหนังตาตกค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่นกลุ่มคนอายุน้อย บางคนก็หนังตาตกจริงๆค่ะ บางคนก็เป็นแค่ตาชั้นเดียว แต่ก็รู้สึกว่าเขาตาเล็ก ถ้าเป็นกลุ่มคนที่อายุเยอะหน่อย ส่วนใหญ่ปัญหามาจะเกิดจาก ความหย่อนตามกาลเวลาค่ะ ปกติคนเราอะค่ะจะมีกล้ามเนื้อที่ใช้ในการลืมตา ก็จะมีพังผืดบางๆจากกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะ มาเกาะติดกับผิวหนัง เวลาเราลืมตา ผังผืดก็จะดึงให้หนังตาพับขึ้นไปกลายเป็นตาสองชั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่มีผังผืดมายึดเกาะกับผิวหนัง เขาก็จะเป็นตาชั้นเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะมาผ่าตัด เราก็เลียนแบบธรรมชาติค่ะ ถ้าเขามีตาชั้นเดียว เราก็ทำให้กล้ามเนื้อลืมตามายึดเกาะติดกับผิวหนังทางด้านหน้า พอมีรอยยึดต่อกัน เวลาเขาลืมตา ผิวหนังก็จะซ้อนขึ้นไปเป็นสองชั้น ทำให้เขามีตาสองชั้นขึ้นมาในบัดดลค่ะ ก็จริงๆแล้วอายุเท่าไหร่ก็ทำผ่าตัดได้ค่ะ การเตรียมตัวก่อนการผ่าตัด จริงๆแล้วการผ่าตัดหนังตาตกเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ต้องดมยาสลบค่ะ ฉีดยาชาเฉพาะที่ทำแล้วกลับบ้านได้เลย ถ้าเรามีโรคประจำตัวหรือแพ้ยาอะไร บอกให้หมอทราบก่อนก็จะเป็นการดีทีเดียวค่ะ
แม้ขั้นตอนการทำตาสองชั้นจะดูเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากและใช้เวลาไม่นานแต่การดูแลหลังการผ่าตัดตาสองชั้นนี่สิครับก็เป็นเรื่องสำคัญที่ผู้เข้ารับการผ่าตัดตาสองชั้นควรเอาใจใส่และดูแลเป็นพิเศษนะครับ
ก็หลังการผ่าตัดนะคะ การบวมการอักเสบเป็นเรื่องปกติค่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สามถึงเจ็ด วันแรกบวมแน่ๆ คาดหวังไว้ได้เลย ไม่ต้องตกใจนะคะ ทีนี้แล้วเนี่ยวิธีอะไรบ้างทำให้มันยุบบวมเร็วขึ้น การพักผ่อนเยอะๆ การนอนหัวสูงอย่างน้อยสัก สามถึงสี่สิบ องศา การประคบความเย็น ใช้ของเย็นๆประคบ วางไว้สัก สิบห้าถึงสามสิบ นาที ทำทุกชั่วโมงในช่วง สองถึงสาม วันแรก ก็จะช่วยลดบวมได้ดีทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในช่วงก่อนที่จะตัดไหมเนี่ยถ้าเกิดแผลไม่โดนน้ำได้ก็จะเป็นอันดีค่ะ ยาทั้งหมดที่คุณหมอให้มาก็ใช้ตามนั้น ภาวะแทรกซ้อนที่เราค่อนข้างกังวลมากก็คือเรื่องการติดเชื้อแล้วก็การเลือดออกมากหลังการผ่าตัดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแพทย์ส่วนใหญ่ทุกคนเขาจะมีความรู้ เขาจะระมัดระวังและป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันเกิดขึ้น ถ้าเรารู้สึกมีอะไรผิดปกติหลังการผ่าตัด เช่น มันเขียวช้ำบวมมาก มันเลือดออกมาก หรือตาเรามัวลง ให้รีบกลับมาหาหมอนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
ดวงตาเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญ ฉะนั้นการเสริมความงามให้แก่ดวงตาจึงต้องระมัดระวังและดูแลอย่างพิถีพิถัน เพื่อดวงตาคู่สวยจะได้ยืดอายุการใช้งานไปอีกยาวนานทีเดียว